ท่านเสรีจะพูดอะไรใช่ไหมครับ
ครับนิดเดียวครับ
หรือ ครับ
ครับเนี่ยครับดูไมค์มันอ่อนแล้วท่านประธาน มัน มันยังไม่ทันไรเลยเนี่ยไม่กี่ปีเลยฮะ ชำรุดซะแล้ว ท่านประธานครับจริงๆผมไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ กับเรื่องที่เสนอ มากมาย แต่ที่กราบเรียนเนี่ยไม่อยากขัดแย้งไม่อยากไม่เห็นด้วย นะฮะพอฟังเหตุผลท่านท่านก็มีเหตุผลในส่วนของท่าน แต่ในจุดยืนของผมเนี่ย เมื่อท่านอธิบายผมไม่เห็นด้วยผมก็อยากจะบันทึกเอาไว้ นะครับ ว่าสิ่งที่ท่านพยายามอธิบายให้ผม เชื่อตามเนี่ย ผมก็มีเหตุผลสำคัญนะฮะที่อยากบันทึกไว้ในสภาแห่งนี้ เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการเปลี่ยนแปลงโลกยุคใหม่ ในการทำงานของ <coughs> รัฐสภาเรา นะครับผมก็เชื่อว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโลก ที่ต้องใช้อิเล็กทรอนิกส์ดิจิทัลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ท่านพยายามอธิบายเนี่ยท่านบอกว่า ศาลเนี่ยเขาก็ใช้ออนไลน์แล้ว จริงๆก็ใช้ออนไลน์ท่านประธาน แต่ออนไลน์ตัวศาลก็ยังมาทำงานนะฮะ ไม่ใช่ออนไลน์แล้วศาลก็บอกว่า ศาลไม่มาก็ได้ ให้พยานมาเบิกความกันเองมันไม่ใช่นะฮะ เพราะสิ่งที่ท่านพยายามอธิบายผมอยากจะเชื่อนะผมไม่อยากมาอธิบายแย้งเดี๋ยวเหมือนนั่งเถียงกันไม่ใช่นะครับ เพียงแต่จะบอกเหตุผลสำคัญเนี่ยนะครับ ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยสิ่งที่เราทำมันเป็นจุดเริ่มต้น ผมไม่เชื่ออย่างหนึ่งท่านประธานแม้ว่าข้อบังคับนี้จะออกไปแล้วเนี่ยนะครับ ประธานจะใช้ข้อนี้ในการทำงาน ผมไม่เชื่อเลย ผมเชื่อว่าประธานไม่กล้าใช้ด้วยซ้ำไปเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนี้ แต่สถานการณ์ที่ผ่านมาที่ท่านพยายามหยิบยกนะครับว่าเนี่ยเหตุการณ์มันผ่านมานะครับมันเลยจำเป็นต้องใช้เรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อผ่านมาแล้วท่านเห็นไหมครับมันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า มันไม่จำเป็นเลยที่สมาชิกเนี่ยนะครับจะต้อง ใช้วิธีการไม่มาประชุมที่สภานี้ก็ได้ทางออนไลน์ เห็นไหมครับท่านก็หาทางออกกันมาได้เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ผ่านมามันไม่ใช่ตัวกำหนด นะครับยังเหตุผลยังยังไปไม่ได้ ส่วนเมื่อกี้ท่านประธานกรรมาธิการบอกว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนเอาไว้นะครับ ว่าต้องมานะให้มาเฉยท่านลองอ่านดูนะครับ รัฐธรรมนูญบอกว่าการประชุมวุฒิสภาต้องมีสมาชิกมาประชุม เห็นไหมต้องมีสมาชิกมาประชุม นะครับไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ก็ยังใช้คำว่าต้องอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองที่ใช้เหตุผลว่า รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดได้บอกว่าให้เราสามารถออก ข้อบังคับการประชุมได้ถูกต้องท่านประธาน แต่ท่านพูดผิดนะ รัฐธรรมนูญบอกว่าให้ท่านไปออกข้อบังคับ เกี่ยวกับวิธีการประชุมนะฮะ แต่ไม่ได้ให้ออกบังคับว่าไม่มาประชุมก็ได้ เพราะเรื่องมาหรือไม่มาเนี่ยมันอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบ มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดที่ท่านพูดถึงนั่นนะครับมันเกิดจากการที่มาประชุมแล้ว พอมาประชุมแล้วเนี่ยจะมีการประชุมเนี่ยท่านไปเขียนข้อบังคับว่าจะใช้วิธีการประชุมแบบไหนก็เขียนไป นะพอท่านอธิบายเนี่ยครับมันไม่ตรงผมก็คันหัวใจ ผมไม่อยากมาขัดแย้งไม่อยากมานั่งมาเถียง แต่ถ้าหากว่าพูดด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยนะครับมันคนละตอนกันเลย เพราะฉะนั้นมาต้องมาก่อนส่วนวิธีประชุมมาแล้วไปประชุมยังไงก็ไปเขียนวิธีเอานะครับส่วนที่ท่านประธานกรุณาบอกว่า กรรมาธิการเห็นไหมที่แก้ข้อบังคับไปกรรมาธิการเนี่ยใช้วิธีออนไลน์ ก็ดีฮะ กรรมาธิการไม่ใช่ประชุมใหญ่ ผมเห็นด้วย นะครับแต่เป็นยังไงฮะดูผลการประชุม สมาชิกมามั่งไม่มามั่ง มาแป๊บหนึ่งหายนี่คือการประชุมออนไลน์นะฮะ นี่คือข้อเสียก็เห็นอยู่แต่เราก็ยอมรับได้เพราะอะไรเพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้บังคับฮะ ข้อบังคับถ้าไม่ออกมาได้อย่างเงี้ยไม่เถียงเลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะท่านประธานครับ ผมไม่อยากให้มาเปิดประตูท่านเองหลักคิดผม นะครับไม่งั้นมันก็จะวิวัฒนาการไปกันใหญ่แต่ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เดี๋ยวง่ายท่านประธานเพราะผมก็แปลไปไปทางเดียวกันนะครับก็ก็ผมก็รู้ว่าว่าว่าสมาชิกมันอยู่ในห้องไม่ได้มาฟังผม นะเพียงแต่ว่าผมแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน เพื่อบันทึกไว้ในที่ประชุมแห่งนี้ อย่างน้อยก็เป็นประวัติศาสตร์ ว่าผมพยายามที่จะเสนอในสิ่งที่ผมคิดว่า มันน่าจะเป็นก็คือสมาชิกต้องมาประชุมไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตาม ถ้าจะทำได้จนกว่าท่านจะไปแก้รัฐธรรมนูญ และเห็นพ้องต้องกัน ว่าเออเฮ้ยเราจะใช้วิธีนี้นะแต่ถ้ายังไม่เห็นพ้องต้องกันผมยังเห็นความสำคัญของการที่สมาชิกมาประชุมไม่ว่าจะอ้างเหตุอะไรก็ตามจำเป็นหรือเหตุ เอ่อ ความ เหตุจำเป็นหรือเหตุ อันไม่อาจก้าวล่วงได้อะไรเนี่ยครับก็ถือได้ว่า มันเป็นกระบวนการวิธีการแต่ผมกราบเรียนท่านประธานผมไม่เชื่อ ว่าประธานจะใช้ข้อนี้เพียงว่าผมไม่อยากให้เปิดประตูนั่นเองแล้วบันทึกเจตนารมณ์ที่ผมได้อภิปรายไว้ขอบคุณท่านประธานครับ